อันนี้ทีม
อ่ะเอียงอ่า
อันนี้อันนี้ฮะอันนี้ทีมงานสารคดี
คว่ำหน้านิดหน่อยอ่าครับ เดี๋ยวมากไปอ่า อ๋อ
ที่ถ่ายถ่ายทำอ่ะจะมีคุณโจคุณดิฟจากวงบอยสเก๊าแล้วก็มีคุณโชคชัยเจริญสุขไปตั้งหลักถ่ายทำอยู่สี่วันนะฮะบนเขากะลา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จะเห็นลูกไฟแบบเนี้ยนะฮะอันนี้คือลอยเหนือถนน
อันนั้นไม่ใช่ดวงจันทร์เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะวิ่งถ้าเป็นวิดีโอนะจะวิ่งวิ่งเร็วมาก
อ๋อ วิ่งเร็วมากเหรอฮะ
วิ่งเร็วมากฮะวิ่งวิ่งเหนือถนนเนี่ยฮะ
โอ้ยเออ
ด้วยความเร็ว
ครับ
ฮะแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอได้แล้วก็ทำสารคดีออกมาตัวนี้นะคะ
อ๋ออันนี้คือเห็นภาพที่นครสวรรค์นะฮะแล้วแต่ละดวงนี้ก็คือก็คือเป็นยานของเขาเหรอฮะเป็นยานของเขาเหรอฮะ
ก็คือ ที่นครสวรรค์ฮะ ไม่ฮะ ฮะฮะ อันบนนะฮะข้างล่างนั่นคือไฟถนนนะฮะข้างบนคือยาน
พวกอย่างนี้ก็มีนะฮะ
อ๋ออ๋อนี่คือไฟถนนอ๋อนี่คือยาน
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือฮะพุ่งพุ่งด้วยความเร็ว
แล้ววิ่งวิ่งตลอดอันนี้อ่าครับแล้วอันนั้นเป็นยังไงฮะ
ใช่ฮะพุ่งวิ่งวิ่งวิ่งด้วยความเร็ว อันนี้คือจะเป็น
ครับ
ที่นครสวรรค์จะเป็นลูกไฟกลมๆอย่างนี้ฮะจะลอยอยู่เหนือเหนือพื้นพื้นดิน
อืม ครับ
ประมาณไม่ไม่เกินยอดไม้นะฮะจะแล้วก็จะหมุนจะหมุนแบบคล้ายๆจะเห็นไหมฮะจะมีแกนคือมันจะไม่เหมือนรถนะฮะรถต้องมีลำแสง
อืม
จะหมุนใช่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่รถก็คือว่าเขาจะมีแสงในตัวเองแล้วหมุนหมุนแล้วก็ลอยเหนือยอดไม้ไปเลยฮะ
อืม ครับ ครับ
จะเป็นจำนวนมากนะฮะ
ครับอืม
ซึ่งเราก็ไปยืนดูกันนะฮะ
ครับครับ
ส่วนภาพนี้ อันนี้ก็คือผู้ที่ถ่ายได้ อันนี้ก็คือมีมีมีร่างเรืองแสงจะเห็นว่า
มีร่างเรืองแสงด้วยเหรอฮะ
ฮะร่างเรืองแสงลงมาเดิน เดินออกจากดวงไฟดวงนี้
ลงมาเดิน อ๋อ
นะฮะ
สีขาวๆข้างล่างนะฮะ
นี่จะเห็นลักษณะฮะนี่คือว่า
ครับ
ประเด็น
เขาบอกว่า นี่ฮะร่างเล็กมาก
อืม
เขาเขาขนาดไฟดับแล้วนะฮะยังเห็นร่างเขาเดินอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามีร่างเรืองแสง
อืม
ตัวเขาจะเรืองแสงออกมาทั้งหมดนะฮะ
ครับ ครับครับก็จะเรียกว่ามี
แล้วก็อันนี้มิสเตอร์จอห์นฮอร์เนตชาววิศวกรชาวอังกฤษเป็นคนบันทึกภาพได้ที่เขากะลา
มี เขากะลาเหมือนกัน
นะฮะจะเห็นว่าร่างเขาจะเรืองแสงหมดเลยฮะเขาจะเดินในความมืดนี่จะไม่มีหน้า
อ๋อ อันนั้นคือบนท้องฟ้าใช่ไหมครับเขาเดิน
ไม่ฮะอันนี้คือที่พื้นพื้น
นี่พื้นพื้นดิน
บนพื้นดินเหรอฮะ
พื้นดินฮะฮะ
ไร่อ้อยฮะไร่อ้อย
อ๋อ
เขาลงมาเดินนี่จะเป็นเรืองแสงหมดเลย
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
พวกนี้ตัวเล็ก
อันนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
แสงของเขานี่มาจากอันไหนครับอาจารย์จริงๆถ้ามองว่ามนุษย์ต่างดาวเขาจะมีพลังของเขาเขาเองใช่ไหม
ผมว่าคงมาจากพลังงานของตัวเขาตัว
พลังงานในตัวเอง
พลังงาน
พลังงาน
เหรอฮะ
จะเหมือนแสงนีออนแต่เป็นรูปคนเดินได้ประมาณนั้นฮะ
ของตัวเองเข้ามา
อ๋อแล้วร่างกายภายในของเขานี่ประกอบไปด้วยอะไรฮะถึงจึงมีพลังงานออกมาแบบนั้นเราพอพอจะ
ฮะ
รู้ไหมหรือยังไง
แต่อันนี้ทางวิทยาศาสตร์
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
บอกลำบาก
ต้องคงต้องถามอาจารย์
ทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันนะ
คือ
ผมว่า
เข้าใจว่าเขาสามารถเปลี่ยนสถานภาพเนี่ยจากกายเนื้อไปเป็นกายละเอียดเนี่ย
ลำบาก
อืม
ในในเวลาอันรวดเร็วนะ
ใช่
แสดงว่าโลกของเขาเป็นอีกเป็นอีกโลกนึงเลยนะมันเป็นอะไรที่
ใช่
ครับ
อยู่
คือวัตถุกับ
ครับ
เหนือจินตนาการ
พลังงานมันก็เปลี่ยน
วัตถุกับพลังงาน
ของเรา
กันไปได้ฮะก็ไปกลับมากันได้
กลับไปกลับมาได้
อ๋อ
ฮะ
และและอันนี้
วัตถุกับพลังงานกลับไปกลับมาได้ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งมันเราเคยเราเคยอย่างว่าไอน์สไตน์ก็เคยพยายามที่จะศึกษาทฤษฎีนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมที่จะแยกออกมาแล้วก็
ถ้ากลับไปกลับมาได้ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
ผสมเขาอีกอะไรเงี้ยอย่าง
ครับ
ใช่
เรานี่ยังอยู่ในอันเดียวกันอยู่แต่ของเขานี่แยกกลับไปกลับมา
ใช่
ครับ
แล้วก็ไป
ใช่ใช่ใช่
เขาจะเขาจะกลับไปแล้วลักษณะที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นวัตถุเรืองแสงนะฮะ
อืมครับ
เห็นเขาเนี่ยฮะ
ครับ
วัตถุหรือว่าจะเป็นตัวตนที่เรืองแสง
ครับอืมครับครับ
ค่ะ สำหรับภาพนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้นะฮะจะเป็นรูปแบบพลังงานล้วนๆเลยนะฮะ
อ๋อครับ
จะจะเปิดลงมาเป็นพลังงานเลยฮะอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ไม่มีรวม คือคือลงมาด้วยลักษณะเป็นพลังงานลงมา
อืม ครับ
อันนี้เหมือนถ่ายได้ที่ญี่ปุ่น
เราเราลองไปฟังตอนนี้มีมีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ก็ก็โทรเข้ามาแล้วก็มามามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเหมือนกันไม่ทราบไม่ทราบตอนนี้อยู่ในสายไหมครับถ้าถ้าอยู่ในสายแล้วเชิญเล่าให้ฟังเลยครับไม่ทราบชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ค่ะพี่น้อยนะคะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
คุณจอมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อครับมีประสบการณ์เรื่องเรื่องนี้เหรอครับมีประสบการณ์เรื่องของ ยู เอฟ โอ เหรอครับ
อ่าค่ะค่ะคือคือคือเอาเอาเอาเป็นว่าจะเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงก็เลยทีเดียวนะคะ
เป็นอย่างไรครับ ครับ ครับ
เอ่อเกิดจากการที่ตัวเองได้ไปปฏิบัติธรรมที่ทางภาคเหนือกับพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อท่านก็ ฮัลโหล
ครับครับครับได้ได้เลยครับสั้นๆเลยครับสั้นๆเลย
อ่ะเล่า เล่าเล่าเลยนะคะ
ครับลั่นสั้นๆเลยครับ
ค่ะท่านก็บอกว่าจะมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ชื่อศาสตราจารย์ดรก่อเกียรติเก่งสกุล
ครับ
นะคะมีภูมิลำเนาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย
ครับ
นะคะก็กลับมาลางานมาแล้วก็มาบวชที่ กับพระอาจารย์รัตน์เนี่ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องอื่นๆพระอาจารย์รัตน์ได้สอนธรรมะเรื่องอื่นๆแล้วก็ได้พูดถึงว่ามนุษย์ต่างดาวได้เคยมาลงที่สวนบูรณรักธรรมนะคะก็ทำให้ศาสตราจารย์ดรก่อเกียรติเก่งสกุลเนี่ยท่านบอกว่าท่านรับไม่ได้เรื่องนี้เพราะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นอาจารย์ที่สหรัฐอเมริกานะคะท่านบอกว่าขอให้เชื่อเรื่องอื่นได้แต่ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวขอไม่เชื่อนะคะแล้วตอนหลังเนี่ยท่านก็ไปดูท่านท่านก็ไปเที่ยวตาม
ครับ อืม อืม ใช่ ครับ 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 ครับ
ไล่ไล่ขั้นบันไดนะคะเสร็จแล้วก็จะมีให้คนตามถ่ายวิดีโอ
อ่า ครับ
ปรากฏว่าพอตอนเย็นเนี่ยเอาภาพถ่ายเนี่ยมาดูปรากฏว่าก็เห็นจาน ยู เอฟ โอ เนี่ย
อยู่ในภาพด้วย
นะคะ อ่ามีภาพด้วยตอนนี้พี่มีมีภาพนี้อยู่มีภาพวิดีโอนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ
คือขอมาด้วยไงฮะ
ครับครับ
ก็จะตามตามออยู่ห่างๆนะคะพอมาดูตอนเย็นถึงจะเห็น
อ่าครับ ครับ
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือไปที่ ลำพูน
อืม
เอ่อไปที่อะไรนะเขาเรียก
ครับเอาละครับแต่ว่าแต่ว่าคุณเองก็เชื่อว่ามีใช่ไหมฮะสรุป
เอ่อวัด เออแล้ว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 ตัวเองเนี่ยก็คือได้ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์รัตน์ตัวเองปฏิบัติสมาธิเพราะท่านจะบอกว่าคนที่จะเห็นได้เนี่ยจะต้องปฏิบัติสมาธิแล้วท่านก็พูดถึงอาจารย์ดรเทพนมเมืองแมนว่าจะต้องมีตาอย่างดรเทพนมเนี่ยคือตาเยิ้มๆอย่างเงี้ยถึงจะเห็นด้วยตาเปล่าได้
อ๋อ ครับครับ อืม อ๋อ โอเค
ค่ะเขาบอกว่าคนที่เห็นเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเราๆเนี่ยตาจะเสีย
โอเค ครับ ยังเราเห็นไม่ได้เอาละครับเนื่องจากมีเวลาน้อยขอบพระคุณมากที่โทรมาร่วมกันพูดคุยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดี